ทำไมต้องเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยประเด็นไม่ได้อยู่ตายแบบไหนประเด็นคือตายแล้วเนี่ยไปไหนต่อชีวิตหลังความตายเนี่ยจะทุกข์หรือสุขต่อไปเพราะฉะนั้นคนที่วิญญาณหลุดออกนอกร่างไปแล้วเนี่ยและตัวเองชัดเจนว่าเป็นชาวสวรรค์เนี่ยเขาไม่อยากจะกลับมาบนดุนยาอีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นโลกนี้คือสนามสอบหมดเวลาสอบคือความตายมาถึงเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ เป็นผู้สร้างความตายมาอัลลอฮ์เป็นเจ้าของชีวิตเราอัลลอฮ์เป็นเจ้าของโลกอัลลอฮ์จะให้เรากลับไปก็คืออัลลอฮ์จะเรียกเรากลับไป ให้เราตาย ตอนไหนก็ได้เพราะอัลลอฮ์เป็นเจ้าของอัลลอฮ์จะให้เราตายในสภาพไหนอัลลอฮ์ก็เป็นเจ้าของอัลลอฮ์ก็จะเลือกสภาพการตายของเราตายบนเตียงตายในสนามรบตายเพราะเป็นมะเร็งตายเพราะเป็นเบาหวานใช่ไหมตายเพราะแผ่นดินไหวตายเพราะจมน้ำตายเพราะถูกสิงสาราสัตว์กัดกิน แล้วแต่หลากหลายความตายเลยแต่เวลาตายแบบแผ่นดินไหวเนี่ย มันสร้างมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมันเป็นเรื่องที่กระทบต่ออารมณ์ความรู้สึกมนุษย์สูงทีนี้เวลาคนที่เขาเรียกว่าถูกดึงไปด้วยกับ emotion สูงเนี่ยคือหมายความว่าอารมณ์ความรู้สึกอ่อนไหวง่ายกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยทำไมก็จะตั้งคำถามกับศาสนาแหละเนี่ยบริบทแบบนี้ที่คนแตกตื่นกันเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยมันจะคล้ายๆโควิดอ่ะตอนนู้นอ่ะ แล้วมันจะทำให้คนเนี่ยนึกถึงศาสนา คือจะจำเอาไว้นะเนี่ยคนที่วิ่งแตกตื่นออกมาจากห้างออกมาจากโรงพยาบาลอะไรต่ออะไรเนี่ยเวลาเขาจิตใจเริ่มสงบแล้วเนี่ยเราให้น้ำหนักได้เลยว่าเขาจะคิดโลกนี้มันคืออะไรทำไมมันต้องเป็นแบบนี้แล้วเราเกิดมาทำไม ชีวิตนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้เพื่ออะไรเวลาเป็นแบบนี้มนุษย์ก็อยากจะหาคำตอบ มนุษย์ก็อยากจะรู้ว่าศาสนาพูดไว้อย่างไรทำไมต้องเกิดแผ่นดินไหวคำตอบอิสลามเป็นคำตอบที่มีเหตุผลที่สุด ลงล็อกที่สุดดีต่อใจมากที่สุดในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นความตายอัลลอฮ์เจ้าของชีวิตเราจะให้ใครตายในรูปแบบใดก็ได้จำเอาไว้จะตายด้วยมะเร็งก็ได้ แต่คนที่ตายด้วยมะเร็งอ่ะมันเป็นการตายที่ปกติทั่วไปที่มีอยู่ตามโรงพยาบาลตามที่มนุษย์จะเป็นกันแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมนุษย์ก็ไม่ดราม่า ไม่มีความอ่อนไหวทางอารมณ์เป็นพิเศษถูกไหม มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยปกติเวลามันปกติมนุษย์ก็จะไม่ได้รับ ความอ่อนไหวทางอารมณ์อะไรมากแต่นั่นคือการตายในรูปแบบหนึ่งไง การตายในรูปแบบทั่วไปที่อัลลอฮ์ได้ให้มนุษย์ตายกัน นะครับตายแบบแก่ตายแต่แก่ตายก็แก่ตายสุดท้ายแล้วมันก็คือตาย ประเด็นไม่ได้อยู่ตายแบบไหนประเด็นคือตายแล้วเนี่ยไปไหนต่อ ชีวิตหลังความตายเนี่ยจะทุกข์หรือสุขต่อไป เพราะฉะนั้นต่อให้คุณเนี่ยนะ ถูกสัตว์กินแบบหน้าโหดเหี้ยมมากสมมติเข้าไปในป่าถูกสิงโตกินแบบหน้าโหดเหี้ยมมาก ภาพภายนอกนะสมมติมีคนถ่ายวิดีโอมาถูกสิงโตกัดกินแบบหน้าอนาถหน้าโหดเหี้ยมหน้าแบบโอ้โหแบบเลือดสาดเลือดกระเด็น แต่ถ้าคนคนนั้นเนี่ยวิญญาณเขาออกนอกร่างเนี่ยตอนที่เขายังไม่ได้ถูกกัดกินอะไรมากนะคือเขาตายอ่ะแล้วเขาตายในสภาพที่เขาพร้อมเป็นชาวสวรรค์เนี่ย การที่เขาถูกสิงโตกัดกินที่คนมีชีวิตอยู่มองดูอ่ะโอ้มันเขาน่าสงสารน่าเวทนาน่าทุกข์ระทมใจมากสำหรับคนที่เป็นมองเขานะแต่ถ้าเราไปถามคนที่ตายอ่ะว่าพอใจไหมที่วิญญาณหลุดออกนอกร่าง เราไม่ต้องถามนะว่าพอใจไหมกับการตายในรูปแบบนี้นะพอใจไหมที่ตายตอนเนี้ย แน่นอนคุณถามมุสลิมใหม่ได้เลยหลายคนพูดเลยว่าเวลามาเป็นมุสลิมที่เคร่งครัดเนี่ยก็จะนึกถึงว่าอะไร จะตายเมื่อไหร่ เข้าใจไหมคืออยากจะตายตอนที่เป็นคนดีๆทำอามันอิบาดะห์พอถูกไหม คือเวลาเนี่ยใกล้รอมฎอนจะจบแล้วเนี่ยเราตักตวงผลบุญกันโอ้โหเอะติกาฟกัน ทำละหมาดตะฮัจญุดกันละหมาดตะเราะเวห์เสร็จก็กลับไปทำที่บ้านกันทำอิบาดะห์ในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้มันหนักในตาชั่งความดีของเราถูกไหมแล้วเราก็นั่งนึกกันต่อไปว่า แม่ถ้าเราตายไปตอนนี้อินชาอัลลอฮ์น่าจะรอดแล้วแหละนรกน่าจะได้เข้าสวรรค์แล้วตรวจสอบตัวเองดีแล้วไม่เข้าข้างตัวเองถูกไหม แต่สุดท้ายเราก็ไม่ตาย เราไม่ตายแล้วก็พ้นรอมฎอนไปก็ใช้ชีวิตต่อไป ถูกไหมล่ะ นั่นแหละเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็เป็นบททดสอบที่อัลลอฮ์ทดสอบเรา มันก็มองในแง่ดีคืออัลลอฮ์ต้องการให้เรานั้นมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อตักตวงผลบุญต่อไป หาความดีใส่บัญชีข้างขวาต่อไป เพราะฉะนั้นคนที่ผมยกตัวอย่างไปที่ถูกสิงโตกัดกินแล้วดูน่าสงสารกับคนจากคนที่มีชีวิตมองไปนะเรามองเนี่ยมันน่าสงสารแต่คนที่วิญญาณหลุดออกนอกร่างเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ไปถามเขาหรอกถูกไหมล่ะทีนี้เราจะรู้ได้ไงเขาเป็นแบบไหนก็เราต้องกลับมาหากุรอานไงเราถึงบอกว่าเราพิสูจน์ที่ฐานสำคัญที่สุดฐานสำคัญที่สุดคือกุรอานมาจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์มีจริงกุรอานมาจากอัลลอฮ์ท่านนบีเป็นรอซูลของอัลลอฮ์เนี่ยสามฐานเนี่ยอัลลอฮ์มีจริงกุรอานมาจากอัลลอฮ์ท่านนบีเป็นรอซูลตัวแทนของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ส่งมาเราก็มั่นใจแล้วว่าคุณจะตายในรูปแบบไหนเนี่ยไม่ใช่ประเด็นเลยถ้าคุณตายในสภาพที่คุณเป็นชาวสวรรค์เนี่ยถามเลยว่าคุณเนี่ยพอใจไหมเพราะฉะนั้นคนที่วิญญาณหลุดออกนอกร่างไปแล้วเนี่ยและตัวเองชัดเจนว่าเป็นชาวสวรรค์เนี่ยเขาไม่อยากจะกลับมาบนดุนยาอีกต่อไปแล้วนะร่างกายเนี่ยเวลาวิญญาณหลุดออกนอกร่างแล้วเจ้าตัวก็ไม่ได้มีความรู้สึกทรมานอะไรไปแล้วแต่มันจะทรมานตอนไหนตอนที่มาลาอิกัตมาดึงวิญญาณน่ะตอนที่มาลาอิกัตมาดึงวิญญาณน่ะตอนนั้นมันทรมานมากต่อให้คุณถูกตึก ทับถล่มเนี่ยนะแต่สุดท้ายคือมันจบที่วิญญาณออกนอกร่างไงตายแต่ไอตอนวิญญาณออกนอกร่างเนี่ยความรู้สึกนึกคิดของคุณเนี่ยมันจะคนละแบบแล้วถ้าคุณเป็นคนดี วิญญาณคุณก็จะออกนอกร่างแบบไม่ยากลำบากไม่ทุกข์ระทมอะไรมากแต่ดูภายนอกเนี่ยคุณถูกสัตว์กัดกินคุณถูกตกตึกลงมาทับแบบดูแล้วมันน่าสงสารมากแต่ไม่จริงๆมันต้องดูที่วิญญาณวิญญาณนี่เป็นยังไงวิญญาณมีความสุขไหมตอนออกนอกร่างตรงนั้นต่างหากหรอกแต่ให้ต่อให้คุณตายในห้องแอร์ในบ้านประดับประดาอย่างดีนะครับต่อให้เตียงเนี่ยเป็นทองคำทุกอย่างถูกประดับประดาอย่างดีแล้วมีเงินมากองรอบๆมีเพชรมีพลอยมากองรอบตัวคนที่กำลังจะตายเนี่ยแต่คุณถูกดึงวิญญาณด้วยความรุนแรงด้วยความโหดเหี้ยมจากมาลาอิกัตที่ดึงวิญญาณคนตายเนี่ยเอาวิญญาณคนตายเนี่ยอย่างโหดเหี้ยมเนี่ยแน่นอนสิ่งที่ปรากฏจากภายนอกเนี่ยเงินทองเพชรพลอยที่อยู่รอบตัวคนห้องแอร์ที่เย็นสบายแต่คน กรรมที่กำลังจะตายเนี่ยวิญญาณเขาทุกข์ทรมานอย่างมากนั่นคือตัวพิจารณาจำเอาไว้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปรากฏสำหรับคนเป็นไปมองเนี่ยเอามาเป็นตัวพิจารณาไม่ได้เนื้อแท้มันอยู่ที่วิญญาณคนตายหรอกที่กำลังถูกดึงวิญญาณอยู่ว่าจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นคนที่ถูกดึงวิญญาณเนี่ยจะตายด้วยสภาพไหนไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือคุณพร้อมไหมถ้าพร้อมเนี่ยคุณจะมีความสุขแล้วคุณจะไม่อยากกลับมาอยู่บนโลกนี้ต่อไปแล้วเพราะคุณอะไรเพราะคุณอยู่ในสิ่งที่คุณพอใจแล้วคืออัลลอฮ์เอาสวรรค์มาให้เห็นเช้าเย็นตอนอยู่ในอัลลัมบารซักไงเนี่ยที่พูดไปทั้งหมดในบนฐานที่ว่าเราพิสูจน์แล้วนะกุรอานมาจากอัลลอฮ์นะถ้าฐานนี้ไม่แน่นเนี่ยฐานนี้ไม่มั่นคงเนี่ยต้องไปพิสูจน์ไปทำให้ฐานนี้มั่นคงให้ได้ฐานเนี่ยถึงสำคัญมากๆเราก็จะมั่นใจว่ากุรอานเนี่ยมาจากอัลลอฮ์เมื่ออัลลอฮ์พูดอะไรเป็นจริงชัดเจนทำสัญญาของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ไม่ผิดสัญญาอย่างแน่นอนมั่นใจในสิ่งที่อัลลอฮ์พูดมั่นใจในสิ่งที่นบีพูดเรามีสายรายงานตรวจสอบความน่าเชื่อถือได้ชัดเจนจบมุ่งหน้าตั้งหน้าตั้งตาดิ้นรนทำอิบาดะห์แต่เพื่อวันสุดท้ายของชีวิตเราวิญญาณเราจะได้ออกนอกร่างในสภาพที่เรามีความสุขอันนี้คือมุสลิม mindset ของผู้ที่เป็นมุสลิมนะครับผู้ที่ปฏิเสธพระเจ้าไม่มีทางเข้าใจเราได้หรอกนอกจากคุณจะมาพิสูจน์ด้วยกับหลักฐานด้วยกับเหตุผลว่าพระเจ้ามีจริงไหมคลิปที่เราแนะนำก็คือพิสูจน์พระเจ้าอย่างเป็นรูปธรรมพิสูจน์อิสลามเชิงประจักษ์สำคัญมากนี่คือฐานที่สำคัญสำหรับพวกเรา